ครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับ มื้อนี้ได้มีโอกาสครับผมมาเปิด ควายอยู่บ้าน หยังครับพี่ บ้านสว่างห้วยลึกนะครับเนาะ บ้านของพี่เจี๊ยบครับผมเหมือนเดิมครับผม หนองบัวลำพูเปิดเบิดทุกตัวครับมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่7ครับผม7 มกราคม 64ครับผม มีแต่ราคาเบาๆเด้อครับพี่เด้อครับผม FC ครับผม ผู้ใดสนใจครับผมราคาเบาๆครับเมื่อนี้ครับผม เดี๋ยวไปชมน้ำกันนะครับ สวัสดีครับพี่เกียบครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมเมื่อนี้พี่เกียบสิมาเปิดราคาควายนะครับเนาะเมื่อนี้หนาคอกเด้อครับเด้อ ราคาเบาๆครับผมจับต้องได้ครับผมราคาไม่แพง แรกเบื้องหางเบื้องบันไทยเด้อครับเด้อ บันไทยหางยาวดีนะครับสมส่วนดี นี่ครับผม ควายสายพัฒนาบ่พี่
สายพัฒนาค่ะ
ครับผม
ตัวนี้สายพัฒนาค่ะ
นี่ครับเบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับเด้อ เบื้องครับผม ตาแต้มแก้มจ้ำครับผม ตาแต้มแก้มจ้ำเอิกบักพร้าวไง ควายอายุบ่ทันได้หลายเนาะพี่เนาะ
ปีกว่านี่แหละ
เบื้องหน้าเบื้องตาครับปีกว่าเด้อครับเด้อ
ตัวนี้ชื่อ
สูงเท่าไหร่ครับพี่
สูง130บวกค่ะ
สูง130บวกครับผม130บวกเด้อครับเด้อ นี่ครับผมเบื้องเล็บเบื้องแข้งเบื้องขาเล็บดีครับผม ควายทำนี่แหละครับผมบ่ได้ไปเลี้ยงกินหัวอาหารกินแต่หญ้านะพี่เนาะ
กินแต่หญ้า
กินแต่หญ้าอย่างเดียวครับผม
ควายนี้มาจากกุมภาวาปีนะคะ
ควายมาจากไหนครับพี่
กุมภาวาปีค่ะ
กุมภวาปี จังหวัดอุดรนะครับเนาะมาจากอุดรมาจากกุมภวาเด้อครับเด้อ นี่นะครับผม ผู้ใดสนใจนะครับเนาะราคาเบาๆครับผม หน้าตาดีครับผมหน้าตาสวย เขาดีครับพี่
เลย
พี่ดึงยังไง
มา
ไม่มีตำหนินะครับ
นี่ค่ะ
ไม่มีตำหนิครับผมรับประกันทุกอย่าง นี่นะครับเด้อครับผม ราคาเบาๆเดี๋ยวเขาจะสอบถามพี่เปิดราคาเท่าไหร่ครับตัวเนี้ย
ตัวนี้เปิด58,000ค่ะ
58,000ครับผม มาไว้ไปไว้เด้อครับเด้อราคา58,000ครับผม ทุนหน่อยๆครับผมผู้ใดสนใจกิ้งกลาง
เด็ก
พี่ขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยครับ
084ค่ะ
084
290
290
2838ค่ะ
2838ครับผมพี่เกียบอยู่บ้านห้วยลึกนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
สว่างห้วยลึกครับผม
ตัวที่สอง
กิ้งกลางสอบถามได้เด้อครับเด้อผู้ใดสนใจครับผม มีอีกนะพี่เนาะครับตัวไปชมตัวต่อไปนะครับผม
เด็ดเนี่ย
นี่ครับผมตัวนี้เป็นตัวที่สองเด้อครับเด้อ นี่ครับผมห้อยเบิ้งเล็บเนาะครับเนาะบัตรจีวาบ่อนั่นกันเนาะ นี่ครับผมเบิ้งเอาเด้อครับเด้อ
แต่งเอางาม
ครับผม คอใหญ่ดีครับผมตัวนี้เป็นสายไหนครับพี่
ตัวนี้เพชรอุดรค่ะ
สายเลือดเพชรอุดรใช่ไหมครับเบิ้งบันไทยเด้อครับเด้อ
ค่ะ ดูหูหูหัก
ก็ยังได้ปีกว่าอยู่เด้อครับเด้อ
กว่าค่ะ
ครับผม เบิ้งหน้าเบิ้งตาครับผม ใบหูฟ้อนลำครับผม
หูฟ้อนค่ะ
เราก้มลงหน่อยนะ นี่ครับผม ผู้ใดสนใจครับผมนี่ครับ เบิ้งหลังเด้อครับเด้อเบิ้งหน้าเบิ้งตา
ตัวนี้สูง133บวก
เท่าไหร่นะ
133บวก
ตัวนี้สูง133บวกเด้อครับเด้อเนี่ยครับผม
กินเก่งอ้วน
ตัวนี้มา จากไหนครับพี่
นี่มาที่เดียวกันละค่ะกุมภาวะ
อ๋อมาที่เดียวกันครับผม นี่ครับมาตั้งแต่กลุ่มภาวะเด้อครับเด้อผู้ใดสนใจครับผมอ่างไงเงาดีนะครับควายแม่นางน้อยครับผม ผู้ใดทุนหน่อยๆราคาบ่แพง จับต้องได้ครับผม ช่วงโควิดเนาะครับเนาะ เขาน้ำซ้ำปลาแล้วเราก็ซื้อควายไปเลี้ยงเด้อครับเด้อ FC ครับผมท่านใดครับผม อ่างไงหรือสิมาเบิ้งตัวแท้ได้ครับเบิ้งเลี้ยวไปไกลครับผม ใบหูนี่ครับผม นี่ครับผม โอ้ยหักคักงอคักครับผมตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่พี่
ตัวนี้56,000ค่ะ
56,000ตัวนี้ราคา56,000นะครับเด้อต่อรองได้ไหมครับ
ได้อีกค่ะ
ราคาสมนี่ต่อรองได้อยู่เด้อครับเด้อ นี่หนาตึบดีครับผม
มีตำหนิแค่เล็บอะค่ะมัน
อนาคตข้างหน้าเป็นแม่พันธุ์ได้ครับผม ผู้ใดสนใจครับผม
ยังใหญ่
กิ้งกลางสอบถามพี่แล้วได้ เอาเบอร์โทรศัพท์อีกนะครับ
084ค่ะ
084
290
290
2838ค่ะ
2838ครับผมพี่เกียบเนาะครับเนาะเอาโอเคครับ เดี๋ยวเราไปเบิ้งตัวต่อไปเด้อครับเด้อ นี่ครับผมตัวนี้เป็นตัวที่3นะครับเด้อจิ๋วรุ่นจิ๋วครับผม
ปี
นี่ครับเบื้องหน้าเบื้องตา ตาแต้มแก้มจ้ำดีครับผม <laughs> ตาแต้มแก้มจ้ำเอิกบักพร้าวแตกครับผม สวยดีครับผมหน้าตา นี่นะครับขอไงดีนะครับเด้อ ควายได้เท่าไหร่พี่ปีเท่าไหร่
ปี2 เดือนได้มั้งคะเนี่ย
ประมาณปี2 เดือนครับผม ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อเอาไปเลี้ยงเอาไปท้อมไว้เป็นหมู ผู้ใดที่มีตัวเดียว หรือว่าจะเอาตัวนี้ไปเป็นหมูก็ได้ตัวนี้มีซื้อว่าจังไงนี่ลืมถามซื้อ
ตัวนี้ชื่อน้ำค้าง
อ๋อซื้อน้ำค้างครับผม เมื่อกี้ลืมถามซื้อนะครับน้องน้ำค้างสูงเท่าไหร่ครับพี่ตัวเนี้ย
ตัวนี้120ค่ะ
120 120ราคาเท่าไหร่ครับตัวเนี้ย
ตัวนี้เปิดไว้33,000 บาทค่ะ
33,000ครับผม นี่นะครับเด้อราคาจับต้องได้ครับผมราคา33,000 บาท นี่นะครับผม สนใจจังใดก็กิ้งกลางโซสอบถามพี่เกียบได้นะครับผมโอเคครับผมพี่ เดี๋ยวไปชมตัวต่อไปนะครับโอ้ต้นจิว
กูมูเนาะคนหน่อยในตลาดเนาะ
นี่นะครับผมตัวนี้เป็นควายเผือกครับผม ควายเผือกควายเผือกครับผม
ปี4 เดือนค่ะ
ปี4 เดือน
เป็นลูกของมังกรขาว
ลูกมังกรขาว
แม่สูง140
แม่สูง140เป็นลูกมังกรขาวด้วยครับเด้อเป็นตัวแม่นะครับผมโอ้งามดีครับผม
ควายตัวนี้มา จากบ้านกุดแห่นี่แหละค่ะควายตัวนี้
ที่ไปที่มา
บ้านกุดแห่ค่ะ
บ้านกุดแห่บ้านแพไซดืออ๋อครับผม
ใกล้เรานี่แหละค่ะ
นี่ครับเป็นควายเผือกเด้อครับเด้อ จมูกมีนิดหน่อยแต่ว่าโตสะอาดดีครับผม
เที่ยง
เดี๋ยวครับเบิ้งคักๆครับผม
เขาแก้วเขาแก้ว
โอ้ นี่แหละครับผม มีชื่อว่าอะไรนะพี่
ตัวนี้พี่กุลทองค่ะ
น้องพี่กุลทอง
เคยเป
ผู้ใดมักควายเผือกเด้อครับเด้อสายเผือกเผือก
ิดไปแล้วแต่เปิดสูงไปหน่อยตอนนั้น
ครับผมเคยเปิดไปอยู่เปิดสูง
ตอนนี้ว่าวันนี้จะปล่อยให้ถูกๆนี่แหละค่ะ
นี่แหละครับผมเป็นควายเผือกนะครับเนาะ สวยดีครับผมสะอาด มาเบิ่งได้เด้อครับเด้อ
เขาแก้ว
นี่แหละครับเบิ่งคักๆเด้อครับเด้อนี่ เลี้ยงง่ายไหมครับพี่
เลี้ยงง่ายค่ะกินเก่ง กำลังอ้วน
นี่นะครับผมโอ้ จำม่ำครับจำม่ำ สะอาดดีด้วยครับเด้อ
ตัวนี้ฉีดยาพยาธิฉีดยาบำรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ
ฉีดยาเรียบร้อยหมดแล้ว
ฉีดไปเมื่อวานนี้แหละค่ะ
อ๋อ ราคาเท่าไหร่ครับตัวเนี้ย
ตัวนี้58,000 บาทค่ะ
58,000 บาทนะครับเนาะเป็นควายเผือกเด้อครับเด้อ มีเม็ดถั่วตั้งแต่อยู่ดังนี่นะครับน้อยเดียวน้อยเดียวนี่ครับซ้ำเห็นนี่ครับ
นอกนั้นเที่ยงหมด
แต่ว่าต้นโตนี่ บ่ทันได้เห็นมีครับเป็นเขาแก้วพร้อม บ่ทันได้มีอยู่นะครับในเหลียวหานี่บ่เห็นเลยครับผม
ไม่มีค่ะไม่มี
สะอาดดีนะครับเด้อมาเบิ่งได้ครับผมมาเบิ่งได้ ราคานี่ก็บ่แพงหรอกครับผมสำหรับควายเผือก 58,000 จังได๋ก็โทรกิ่งกลางสอบถามพี่เก็บได้เด้อครับเด้อ สูงดีครับผมควายตัวนี้อนาคตข้างหน้าเป็นแม่บล็อกได้ครับผม เพราะว่ามันสูงครับผมข่าวยาวดี ผู้ที่จับต้องมองหาควายเผือก เลี้ยงง่ายเบิ่งครับเบิ่งช่วงนี้สะอาดดีครับผม เบิ่งคักๆเด้อครับเด้อรับประกันเด้อครับ มาเบิ่งตัวแท้ได้ครับผม ผู้ใดอยากเอาไป เลี้ยงเอาไปแง้งเบิ่งงามๆครับผมครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวต่อไปเด้อครับ นี่แหละครับผมตัวนี้ตัวสุดท้ายเด้อครับเด้อสูงยาวดี สูงยาวอาดลาดครับผม ได้ลูกตัวที่ไหนแล้วครับพี่
ถ้าท้องนี่จะเป็นลูกที่3ในท้องอะค่ะ
อ๋อ ตอนนี้ทับปังแปดริ้วไว้
ค่ะ
นี่ครับผมหน้าตาครับผมตัวนี้สายไหนครับ
ตัวนี้สายอุทัยค่ะ
สายอุทัยเด้อครับเด้อ
สูง143บวก
สูง143บวกครับผมผู้ใดสนใจกิ่งกลางเด้อครับเด้อ ทับปังแปดริ้วไว้เบิ้งบันไทยเด้อครับเด้อ เบิ้งบันไทยเบิ้งหางครับผม ควายจะขาดน้ำเลี้ยงอยู่เนาะพี่น้อยนึงเนาะ นี่นะครับผมเบิ้งหน้าเบิ้งตาเด้อครับสายอุทัย เอาใบมาดูหน่อยครับ นี่ครับผมทับปังแปดริ้วไว้ครับผม ทับวันที่ไหนครับ
วันที่29 ธันวานี่แหละ
นี่ครับผม ทับวันที่29เด้อครับเด้อ
ถ้าผิดก็
บ่ได้ผ่านรอบเนาะครับเนาะ ยังไม่ผ่านรอบครับผมควายสูง143บวก เอา43ก็ได้ครับผมเอาไปบวกเอาก็ได้ นี่แหละครับผมสูง143ยาวดีนะครับเด้อ ผู้ใดสนใจกิ้งกลางสอบถามพี่แล้วได้ครับผม ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับพี่
ตัวนี้เปิด 90,000 บาทค่ะ
90,000 บาทนะครับเนาะ ต่อรองได้จากหน่อยบ่
ได้ค่ะ
ถ้าผู้ใดสนใจก็ต่อรองได้เลยครับเด้อ นี่นะครับเบื้องหน้าเบื้องตาครับผม ควายอยู่บ้านสว่างห้วยลึกเลยครับเด้อ เบิ้งค่ะให้เบิ้งเล็บครับผม ควายบ่มีตำหนินะพี่เนาะ
ไม่มี
ควายไม่มีตำหนินะครับผู้ใดสนใจควายไงควายสูงครับผม ถ้ามันตกลูกเข้ามานี่ไงอ่างไงแท้ครับควายตัวนี้มันยาวดี ทั้งยาวทั้งไงครับผม เบิ้งหางเลยครับ ขาดน้ำเลี้ยงน้อยนึง ผู้ใดมียาดีครับผม เอาไปเลี้ยง ถ้าติดท้องปังแปดเลี้ยวมันเองเนี่ยโอ้ยบ่เป็นตะเบิงเด้อครับเด้อควายแม่นี่ ควายสายอุทัยก็มีเด้อครับตาแต้มแก้มจ้ำครับผม ราคา90,000นะพี่เนาะ
ค่ะ
ต่อรองได้นิดหน่อย
ค่ะ
เอาเบอร์โทรอีกหน่อยครับพี่
084 ค่ะ
084
290
290
2838 ค่ะ
2838ครับพี่เกียบอยู่บ้านสว่างห้วยลึกนะครับเนาะ หมดหรือยังครับพี่
หมดแล้ว
ครับผม ขั้นตอนกับท่านนี้แหละพี่สวัสดีครับผมกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี้ด้วยครับเด้อ จะได้หาคลิปใหม่ๆมาให้ FC หรือแฟนคลับได้รับชมครับผมนี่แหละครับผม ควายตุกตัวอยู่บ้านแล้วนี่ครับผมสวัสดีครับ